เดี๋ยวจิ้มข้าวจิ้มข้าว
กินแต่กล้วยแล้ว
ขอเขามันจะกินก่อน กินใส่ข้าว อืม มากินกล้วยได้เด้อพี่น้องเอ้ย กินกล้วยกับข้าวเด้อ ฝนกระตกบาทนี่
มืดครึ้มแท้ๆ
เออขึ้น ฝนกระตก
เขาสิย้ายโต๊ะโต๊ะเขาสิเปื่อยแล้วค่ะอยู่ในนี่เนี่ย
มองเข้า มา ตัวยายก็บ่มีหยังกินข้าวกับกล้วยพี่น้องเอ้ย
เนี่ยสิแกงเห็ดนี่พี่น้อง
เบิ่งข้าวฮ้อนๆเลย มากินข้าวกล้วยกับแม่หมอนเด้อ
เบิดแล้ว บ่แม่เบิดแล้วได้แม่
หมดแล้ว
เอาให้ไหมแม่
เอาเอาเอา คนหมักได้กล้วยนะนะ
ไปไปเอาไปเอา ทูนะกว่าลูกทู ทูนะกว่าโอ้ย
หมักได้กล้วยนะ
อืมอ่าอ่าตัวหยัดเบิดเลยอ่าเบิดแล้ว
อ่า คำเดียว
เบิดแล้ว สิไปใส่ กินซะก่อน
หมักแล้ว
มา
ขาให้ขาให้ โอ้ว่าขาขาขา
มาหน่อยไหม
แม่ไม่ได้ไปใช้ดอกขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา อ่ะขึ้นมาเนี่ย เออนางกินกับยายเนี่ย
นั่งแม่ก็นั่งเลย
มากแค่ได้กล้วยน่ะ
เฮ้ย
โอ้ โอ้ย
หมดแล้ว หมดแล้ว
สาธุ ฝนตกพี่น้องไปตลาดบ่ได้มื้อนี้
สิไปใส่
กินในนี่แหละมามา กินข้าวแล้วมีมอนเด้อ
ไปใส่แม่
เอามาเอาอีกไง อ่ะ หมดสามหน่วยแล้วสี่หน่วยนี่เอา สี่หน่วยสี่หน่วยนี่เด้อ อืม สี่หน่วยนี่แล้ว เอากินแล้ว
ง่ายโต๊ะโต๊ะไปพุ่นก่อน
มักกล้วย
เอาเตียงออกมา
เออมีแมวให้อย่าเอาอันนี้ออก เออเอากินเลย
มา มา
มักมากกล้วยสุก
เอ๊ะ มานี่ดู
คนหัว แต่ก็
เปิดเปิด เย้
แล้วแต่ แต่เกาหัดปวดเงียนะบอกเงี้ยวเงี้ยว แล้วนี่บบอกแล้ว มันปิ้งไก่พี่น้องเอ้ย ฝนตกไปใช้บ่ได้
กล้วยอย่างเงี้ยบาทเดียว
หมดเลย หน่วยละข้ามกล้วยไปเลย มาเลยไหมเอาอยู่เลยไหม นะ ยังเหลือนี่ มา สี่หน่วยละ มันสี่หน่วยละ อันนี้นะ เอ้ยกินน้ำพระพุทธตกอีกบาทหนึ่ง
นี่อ่ะ กินน้ำกินน้ำ อ่านพวกแล้ว พอแล้วสามหมากแล้วอิ่มแล้ว
อืมพอแล้ว ชี้มากไหมมันกินน่ะ
สี่พูด
อืม
เย้
ชี้มาก เออเดี๋ยวมาคือสีอิ่มแล้ว
ดันออกไปแม่ดันออกแล้ว
อืม ฝากไงกว่าทอด เฮ็ดซื้อน้ำพอใหญ่พงบ่
เออ ซื้อซอยเหล้าซื้อแต่สาวพัน
มีขอขาย
อืม
ห้าพัน
อืม
อืม อ๋อบ่ อืมแก่ให้แก่
ทิ้งล่างก็ข้างล่างบ่งตรงนี้
ต่างนี้ พอขายร้านมันไปหล่อนง่ายนะ คือเห็ดพอหนังนะ
เขาบริขูดซ้ำ
พอหนังโลกนี่ก็ออกแล้ว
พอนางสักหน่อยมันดำเนาะ ฝนตกลิ้นแล้วนี่ฮะ ออกลายแล้วเห็ดน่ะ ไปเพาะอันนี้
พวกอันนี้ไม่ได้ให้พ่อผ่านเนาะ ไม่ได้ให้พ่อหนัง
เดี๋ยวไปหาเห็ดเพาะ อยู่น้ำดุงทงมันสาวพัน
จอบมึงจะแม่ยันจะแม่ไป ฮึ เรือมึงจะแม่ยันจะแม่ไป
กลางคืนกับมุนอยู่เบิดคืนได้แม่เอ้ยเมื่อคืนนี่ให้
โทษได้เออ
ลุกมาให้แม่เอ้ย
จังกระเด็กกระโดด
ให้เมื่อคืนนี่ให้แท้ให้ว่า
หายยัง
จักให้สะอื้นให้สะอื้นเป็นชั่วโมงให้ เฮาเราว่ามีหยังมากวนเฮาเราให้อย่ามากวนได้สินอนเนี่ยว่ะ กวนลูกกวนหลานได้หนี้แม่เฮาว่ะ
คันบ่เห็นเจ้าแท้ๆแล้วมันก็บ่เป็นหยังได มันก็ลิ่นอยู่นะ คันบ่เห็นเจ้าคันตาเจ้ายังอยู่ในเฮือนไผเอาก็อย่าไปอยู่นำฉันยังเห็นเจ้าอยู่นี่ แต่เจ้าบ่อยู่มันก็เล่นน้ำคอยเจ้ยอยู่ในห้องเจ้ย
นอนก็คันบ่ให้หมุนแขนก็บ่ได้แล้วเสียน หัวใส่อยู่หั่นแหละ
มันก็นอนไปแต่มัน
เออ
แต่บ่คุยสิดอกไปยากเลย เออ
ให้แม่กอดกอดนอนอยู่หั่น
แม่อยู่เพื่อนสิจอบเบิ่งจอบเบิ่งแต่แม่ยันแต่แม่หนี ยันแต่แม่หนีปะ ลกเศร้าสะพนเหรอ บัว
เปียกเบิดในสิง่ายโต๊ะ
ง่ายไปใช้อยู่โทษ
เดี๋ยวเอาไปผุนเอาเตียงออกมา
หืม
มันสิเปื่อยแหละโต๊ะนี่ มีเงินซื้อได้
เอาตู้เขาใน
เออเอาโต๊ะเข้ามาเลยนะ
เอาตู้เข้าไปใน
เออ
โต๊ะไปหัน อยู่บ่ทันมันไม่ได้หัวบ่
บ่ จริงเลย จะเฮ็ดหยัง เขาหน้าอีกใช้ได้นี่
มุงสังกะสีเธอ มุงสังกะสีเธอมันบ่สั้นจังซี่นะ มันเลยหัว แถวเขาแถมปิ้งไก่อันนี้นะ
อิ่มแล้วบ่ เออเอา ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็แม่เฒ่าหมอนคือสิอิ่มแล้วแหละ
<laughs> อ่ะลาพี่น้องโอเคบาย